ทุกวันนี้คุณอายุเท่าไหร่ล่ะคะ ใช้ชีวิตอยู่แบบไหนบ้าง ชีวิตมีความสุขหรือเปล่า ค้นพบหรือยังว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆในชีวิต เคยเป็นหนี้ไหม หรือว่ามีเงินพอใช้ คิดว่าตัวเองอยู่สบายแบบไม่ลำบากไปจนตาย ถ้าเกิดว่ามันใช่ ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ คุณเคยคิดไหมว่าคุณกำลังล้อเล่นกับชีวิตของคุณอยู่ เลิกล้อเล่นกับชีวิตของตัวเองสักทีเถอะค่ะ แล้วลองเอาสิบข้อนี้ไปปรับใช้กับคุณดู ว่าจริงๆแล้ว คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตหรือยัง ข้อที่หนึ่ง รีบค้นหาความเป็นตัวของตัวเอง คุณต้องรู้ได้แล้วนะคะว่าคุณชอบอะไร ชีวิตคุณต้องการอะไรจริงๆกันแน่ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณเจอสิ่งที่คุณชอบ คุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณจะสามารถหาเงินได้จากสิ่งที่คุณรักได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าตอนนี้คุณอาจจะมีงานประจำที่คุณยังทำอยู่ ไม่ได้หมายความว่าครูเก๋จะบอกให้คุณลาออกจากงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจออีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คุณรักคุณชอบ คุณจะหาเงินจากมันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ในยุคนี้การใส่หมวกหลายใบ นั่นหมายความว่าเราสามารถมีหลายอาชีพได้ มันไม่ผิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องบริหารจัดการเวลาให้เป็น คุณต้องรู้ว่าคุณจะทำอะไรให้ความสำคัญกับสิ่งไหน และถ้าเกิดว่าคุณวางแผนตัวเองได้ไม่ดี ทุกอย่างมันก็จะแย่ไปหมด ดังนั้นคุณต้องเลือกว่าคุณมีความสามารถอะไร คุณรักอะไร คุณมีศักยภาพเรื่องไหน ดึงความถนัดของคุณนั่นแหละค่ะ ออกมาหาเงิน ออกมาสร้างรายได้ ข้อที่สอง ตามหาความฝัน แล้วลงมือทำให้มันเป็นจริง หนึ่งแรงบันดาลใจที่จะผลักดันให้คุณทำ หรือให้คุณกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซน นั่นก็คือ คุณต้องไม่กลัวความล้มเหลวค่ะ เพราะความล้มเหลวมันคือบทเรียนที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่มีปัญหาที่ไหนที่ไม่ได้บทเรียนหรอกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเจอบทเรียนแล้วคุณถอดบทเรียนนั้นแบบไหน คุณมองมันยังไง คุณเอามันมาตอกย้ำตัวคุณเอง และก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรอีกเลย หรือว่าคุณนำมันมาเป็นบทเรียนที่จะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณรู้ว่า คุณจะไม่ทำผิดเรื่องนั้นซ้ำอีก ข้อที่สาม ให้ความสำคัญกับคนรอบตัว ให้ความสำคัญกับครอบครัวและคนที่รัก เพราะคนเหล่านี้แหละค่ะ ที่เขาจะไม่ทิ้งคุณไปไหน เขาจะอยู่เป็นกำลังใจและคอยเป็นแรงผลักดันให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คนรัก หรือว่าคู่ชีวิต คนที่อยู่รอบตัวคุณ กัลยาณมิตรต่างๆที่คุณมี การที่คุณจะมีชีวิตที่ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนรอบข้างเป็นเรื่องสำคัญมาก เขาจะเป็นเซฟโซนที่ดี และจะเป็นกำลังใจให้คุณ ยิ่งคุณมีกำลังใจ คุณจะทำสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ หัดเป็นคนใจเย็นซะบ้าง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง เพื่อบางครั้งมันเป็นเรื่องที่คุณรู้แล้ว แต่ว่าคุณก็จะบอกว่าคุณรู้แล้วคุณไม่อยากฟังเรื่องนี้ คุณรู้แล้วรู้แล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่มีทางที่คุณจะได้ความคิดใหม่ๆ คุณรู้หรือเปล่าว่าเรื่องเดิมที่คุณรู้แล้ว แต่ถ้าคุณได้ฟังมันอีกครั้ง บางทีมันจะมีบางประโยคที่คุณรู้สึกว่าคุณได้บางอย่างเพิ่มมากขึ้น เมื่อคุณรู้จักใจเย็น รู้จักมีสติให้มากขึ้น คิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจ จะทำให้คุณรู้จักที่จะฟังเสียงของหัวใจตัวเอง และรู้จักที่จะฟังความคิดเห็นของคนอื่น มันจะทำให้คุณรู้จักกลั่นกรอง ไม่ตัดสินใครในครั้งแรก และที่สำคัญ คุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า ได้โอกาสดีๆใหม่ๆได้มากกว่านั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า ลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ เพราะชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียว ลองเสี่ยงดูว่าคุณจะทำมันได้เต็มที่มากแค่ไหน อยากมีเงินมากขึ้น คุณก็ต้องแก้ปัญหาให้ใครสักคนหนึ่ง แล้วคุณก็จะได้เงินจากการที่คุณสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ ทุกวันนี้เราสามารถที่จะหาเงินได้จากหลายๆช่องทาง คุณลองดูว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหาให้ผู้คนเรื่องอะไร และเมื่อคุณทำได้ นั่นแหละค่ะ ที่มาของเงินเลยทีเดียว ข้อที่หก ออกจากคอมฟอร์ทโซน บางครั้งคุณอาจจะต้องพัฒนาตนเองให้มากขึ้น หาประสบการณ์ให้กับชีวิตเพิ่มขึ้น ถ้าคุณรอว่าคุณจะรอเก็บเงินเอาไว้ให้ได้เยอะๆก่อน คุณมัวแต่กลัวว่าไม่อยากไปไหน กลัวว่าเงินที่คุณเก็บไว้มันจะหมดไป นั่นแหละค่ะ ยิ่งกลัวมันก็จะยิ่งแย่ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณได้ผ่านช่วงชีวิตที่หนักหน่วง คุณอย่าลืมว่าจริงๆแล้ว ตัวคุณเองก็ยังต้องการกำลังใจ ตัวคุณเองก็ยังต้องการที่จะชาร์จแบต ต้องการพลังงานดีๆ ดังนั้นการที่คุณออกจากคอมฟอร์ทโซนซะบ้าง ออกไปเดินทางให้ชีวิตคุณเจอประสบการณ์ใหม่ๆ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะเจอโอกาสใหม่ๆ เจอผู้คนดีๆ เรียนรู้พัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองนี่แหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ได้ และบางครั้งการพัฒนาตนเองไม่ได้หมายความว่าคุณจะออกไปเดินทางท่องเที่ยวซะทีเดียว การอ่านหนังสือก็เหมือนกับการพัฒนาตนเอง การที่คุณเข้ามาฟังพอดแคสต์ ไม่ว่าจะเป็นช่องอื่นๆ หรือว่าช่องของครูเก๋สเตชันเองก็ดี คุณก็จะได้ความรู้และพัฒนาตัวเองไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองนะคะ ข้อที่เจ็ด อย่าลืมดูแลใส่ใจร่างกายและสุขภาพของคุณให้ดีนะคะ บางครั้งคุณอาจจะละเลยการดูแลตัวเอง คุณคิดว่าคุณยังหนุ่มยังแน่น คุณคิดว่าคุณยังหาเงินได้ คุณคิดว่าคุณยังไหว แต่คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณไม่สามารถที่จะไปทำงานได้ คุณไม่สามารถที่จะใช้แรงของคุณในการที่จะผลิตเงิน เปรียบเสมือนว่าชีวิตของคุณคือเครื่องจักร เมื่อไรก็ตามที่คุณไม่สบาย คุณสุขภาพไม่ดี ก็เหมือนเครื่องจักรที่จะใช้ผลิตเงินของคุณมันพังนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตให้เหมือนเครื่องจักร คุณต้องดูแลสุขภาพ ดูแลเครื่องผลิตเงินของคุณให้ดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่สามารถที่จะออกไปทำงาน ไม่สามารถที่จะมีศักยภาพ ไม่สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้เพราะคุณสุขภาพย่ำแย่ หาเงินได้เท่าไหร่ก็เอาไปใช้ในโรงพยาบาล ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอน วางแผนเรื่องสุขภาพของคุณให้ดี ข้อที่แปด อยู่ใกล้คนที่มีมุมมองชีวิตที่ดี คุณจะได้ทัศนคติได้พลังบวกจากเขาไปด้วยค่ะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ แต่หลายๆคนก็ละเลย คุณจงพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีแต่คนที่มีพลังบวก ยิ่งทำให้คุณจะมีพลัง ทัศนคติจะดี มีโอกาสดีๆ คุณจะกล้าเผชิญปัญหา และคุณก็จะได้ลองทำสิ่งต่างๆ ด้วยทัศนคติที่มั่นใจ กล้าทำ และที่สำคัญนะคะ คนเหล่านั้นเขาจะไม่รู้สึกว่าคุณด้อยค่า เขามีแต่จะส่งเสริม มีแต่จะบอกว่าคุณทำได้ คุณจะอยู่ในเซฟโซน คุณจะอยู่ในส่วนที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะเก่งเหมือนเขา คุณอยากพัฒนาเหมือนเขา และคุณอยากประสบความสำเร็จแบบเดียวกันกับเขา หาคนเหล่านั้นให้เจอค่ะ ข้อที่เก้า อย่าลืมที่จะเก็บออมเงินเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน วางแผนการเงินของคุณให้ดีค่ะ ทำรายรับรายจ่าย บันทึกหรือว่าเขียนให้คุณรู้ว่ารายจ่ายในแต่ละเดือนคุณมีอะไรบ้าง คุณใช้จ่ายไปกับอะไร และคุณจะหารายได้เพิ่มจากส่วนไหน การที่คุณแยกเงินเก็บออกเป็นหลายๆกระเป๋า สำหรับกระเป๋าเงินเก็บ กระเป๋าเงินเพื่อพัฒนาตนเอง กระเป๋าเงินฉุกเฉิน กระเป๋าเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน กระเป๋าเงินออม เพื่อที่จะซื้อความสะดวกสบายหรือไปท่องเที่ยวให้กับตัวเอง สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินค่ะ ลองวางแผนดู ตอนนี้คุณอาจจะยังมีเงินไม่มาก รายได้คุณอาจจะยังไม่เยอะมากพอ คุณก็เก็บเท่าที่คุณไหว ไม่ได้บังคับว่าแต่ละเดือนหรือแต่ละครั้ง คุณจะต้องเก็บจำนวนเท่านั้นเท่านี้ บางทีนิสัยการออมมันจะทำให้คุณเครียด แต่ว่าถ้าคุณไม่ออมเลย คุณก็จะละเลยเรื่องเงิน คนที่ละเลยเรื่องเงิน ไม่มีทางที่จะมีเงินนะคะ ขอให้คุณจำกฎข้อนี้เอาไว้ให้ดีค่ะ และปิดท้ายด้วยข้อที่สิบ อยากให้คุณรู้ว่าคุณต้องเลิกเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น คนที่พัฒนาตนเองแล้วไม่ประสบความสำเร็จสักที เพราะไม่มองตัวเองค่ะ มัวแต่ไปมองคนอื่น ว่าทำไมคนนั้นทำเรื่องนั้นได้ คนนี้ทำเรื่องนี้สำเร็จ ทำไมฉันทำเรื่องนี้ยังไม่ได้เลย และคุณก็ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ขาดความภาคภูมิใจในตัวเอง คิดว่าตัวเองทำไม่ได้เหมือนเขา เลิกเปรียบเทียบได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปมองใครทั้งนั้น สิ่งที่คุณต้องทำหรือสิ่งที่คุณต้องมอง มองตัวเองค่ะ สมมุติเมื่อวานนี้คุณสามารถทำได้ระดับห้า วันนี้คุณเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับหก นั่นแปลว่าคุณพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ชื่นชมตัวเองค่ะ ฝึกที่จะชื่นชมตัวเอง ฝึกที่จะขอบคุณตัวเอง ฝึกที่จะรู้สึกเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกที่จะมีความสุขในทุกๆวัน เลือกที่จะขอบคุณตัวเอง เลือกที่จะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายขึ้น เลิกล้อเล่นกับชีวิตสักทีนะคะ เอาจริงเอาจังกับชีวิตได้แล้ว ตั้งเป้าหมายและลงมือทำ คนสำเร็จคนต่อไปก็คือคุณค่ะ